สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การสนทนาเจาะลึกจากแหล่งข้อมูลที่เรามีกันนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงคัมภีร์เล่มหนึ่งที่เอ่อหลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อกันดี มิลินทปัญหาครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งภาพจำของคนส่วนใหญ่ก็คือการดวลปัญญากันใช่ไหมคะ ระหว่างกษัตริย์กรีกกับพระภิกษุ
ใช่เลยครับ แต่เรื่องที่เราจะมาสำรวจกันวันนี้เนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของทั้งหมดเลย ซึ่งมันไม่ได้เริ่มในท้องพระโรงที่ไหนเลยนะ แต่เริ่มที่ลานวัดธรรมดาธรรมดา
ด้วยไม้กวาดแค่อันเดียว
ครับไม้กวาดอันเดียว
ค่ะ เรากำลังจะคุยกันถึงสิ่งที่เรียกว่า พาหิรคถา หรือจะเรียกว่าเป็นเรื่องราวนอกประเด็นหลักก็ได้ แต่จริงๆแล้วมันคือหัวใจของเรื่องเลยนะคะ
อ๋อ
มันคือเหตุการณ์ในอดีตชาติที่ผูกโชคชะตาของคนสองคนเอาไว้ด้วยกันแบบเหนียวแน่นมากๆ คือพญามิลินท์กษัตริย์เชื้อสายกรีก ที่แบบไม่เคยแพ้ใครเลยในทางปัญญา
กับอีกท่านหนึ่งก็คือ
พระนาคเสนค่ะ พระอรหันต์ที่เหมือนกับว่าเกิดมาเพื่อตอบคำถามของกษัตริย์องค์นี้โดยเฉพาะเลย
ที่ทำให้กษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น ต้องมานั่งถกปรัชญากับพระสงฆ์รูปหนึ่ง
นั่นสิคะ แหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยบอกว่าต้นเหตุของมหากาพย์ทางปัญญานี้ เกิดจากอารมณ์โกรธแค่ชั่ววูบ
ครับ
กับการทะเลาะกันของอาจารย์กับลูกศิษย์เรื่องทิ้งขยะ
เรื่องทิ้งขยะเนี่ยนะครับ ฟังดูไม่น่าเชื่อเลยว่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ได้
แต่นี่แหละค่ะ คือความน่าทึ่งของกฎแห่งกรรม ที่การกระทำเล็กๆ ที่เราอาจจะมองข้าม แต่ถ้ามันขับเคลื่อนด้วยเจตนาที่รุนแรงมากๆ เนี่ย มันสร้างแรงกระเพื่อมข้ามเวลาได้มหาศาลเลย
งั้นเราต้องย้อนเวลากลับไปดูกันเลยนะครับ
ค่ะ ต้องย้อนกันไปไกลเลย
ไกลแค่ไหนครับเนี่ย
ไกลมากค่ะ ในคัมภีร์ใช้คำว่าหนึ่งพุทธันดร
หนึ่งพุทธันดร
คือเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมากๆ ระหว่างที่พระพุทธเจ้าองค์หนึ่งปรินิพพานไปแล้ว และองค์ถัดไปกำลังจะมาตรัสรู้ ยุคนั้นคือสมัยของพระพุทธเจ้ากัสสปะค่ะ ที่วัดแห่งหนึ่งริมแม่น้ำคงคา มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งก็คืออดีตชาติของพระนาคเสนอาศัยอยู่กับสามเณรน้อยองค์หนึ่ง
ซึ่งก็คือพระยามิลินท์ในอดีตชาติ
ถูกต้องค่ะ เป็นสามเณรที่ค่อนข้างดื้อเลยทีเดียว
โอเคครับ อาจารย์กับลูกศิษย์คู่หนึ่ง แล้วเรื่องด้ามไม้กวาดที่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นเนี่ย มันเกิดขึ้นยังไงครับ
เป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยค่ะ เช้าวันหนึ่งพระภิกษุกวาดลานวัดเสร็จ ก็เรียกสามเณรให้เอาขยะไปทิ้ง แต่สามเณรอาจจะกำลังเล่นเพลินหรือว่าขี้เกียจอยู่ก็ไม่ทราบได้นะคะ ก็เลยทำเป็นไม่ได้ยิน
อ้าว
เรียกครั้งแรกก็เงียบ ครั้งที่สองก็ยังเงียบ
พอครั้งที่สามนี่ ผมว่าความอดทนของพระอาจารย์คงหมดแล้วล่ะครับ
ใช่เลยค่ะ พระภิกษุเกิดโมโหขึ้นมา คว้าด้ามไม้กวาดที่อยู่ในมือนั่นแหละ ตีเข้าไปที่หลังของสามเณรหนึ่งที
โอ้ ตีเลยเหรอครับ
ค่ะ สามเณรน้อยก็ตกใจ ร้องไห้จ้าเลย ไม่ใช่แค่เจ็บนะคะ แต่คงจะน้อยใจด้วยว่าทำไมอาจารย์ต้องทำรุนแรงขนาดนี้
ครับ
สุดท้ายก็ต้องจำใจหอบตะกร้าขยะไปทิ้งที่ริมแม่น้ำคงคา
และจุดนี้เองสินะครับ ที่เรื่องเล็กๆกำลังจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ จากแค่การทิ้งขยะกลายเป็นการกำหนดโชคชะตาของคนสองคนไปอีกหลายร้อยปีข้างหน้า
ใช่ค่ะ ขณะที่สามเณรกำลังจะเทขยะลงแม่น้ำเนี่ย ท่านมองเห็นภาพสองอย่างตรงหน้า อย่างแรกคือระลอกคลื่นในแม่น้ำคงคาที่ซัดสาดต่อเนื่องไม่มีวันหยุด และอย่างที่สองคือดวงอาทิตย์ตอนเที่ยงวันที่แบบแสงแรงมาก ร้อนระอุ
ครับ
ด้วยอารมณ์แค้นที่ยังคุกรุ่นอยู่ บวกกับผลบุญเล็กๆน้อยๆจากการทิ้งขยะเนี่ยแหละ ท่านก็เลยตั้งคำอธิษฐานที่ทรงพลังมากๆขึ้นมา
ท่านอธิษฐานว่าอะไรครับ
ท่านอธิษฐานว่า ด้วยผลบุญนี้ ตราบใดที่ข้าพเจ้ายังต้องเวียนว่ายตายเกิด ขอให้มีเดชานุภาพแผ่ไพศาลเหมือนแสงอาทิตย์ยามเที่ยงวันนี้
โห
และขอให้มีปฏิภาณไหวพริบแตกฉาน ไม่ว่าจะเจอคำถามหรือปัญหาอะไร ก็สามารถโต้ตอบได้ไม่ติดขัด เหมือนระลอกคลื่นที่ไม่มีวันหยุดนี้เถิด
โอ้โห ฟังดูแล้วเหมือนคำอธิษฐานนี้มันเกิดจากแผลในใจเลยนะครับ คือไม่อยากจะถูกใครรังแกหรือทำให้เจ็บใจได้อีกแล้ว เลยขอสร้างเกราะป้องกันตัวเองด้วยอำนาจและปัญญาที่ไม่มีใครเอาชนะได้
เป็นการวิเคราะห์ที่คมมากเลยค่ะ มันคือการสร้างตัวตนที่แข็งแกร่งขึ้นมาเพื่อปกป้องความเจ็บปวดในอนาคต แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น
อ้าวยังมีอีกเหรอครับ
ค่ะ เพราะว่าพระภิกษุผู้เป็นอาจารย์ เดินตามมาแล้วได้ยินคำอธิษฐานนั้นพอดี
ครับ
ท่านเป็นผู้มีปัญญาก็เลยมองการไกลออกไปทันทีว่า อืม ถ้าปล่อยให้คำอธิษฐานนี้เกิดขึ้นจริงโดยไม่มีอะไรมาคานอำนาจเนี่ย ในอนาคตสามเณรคนนี้จะกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ทางปัญญา แล้วอาจจะใช้ปัญญานั้นมาข่มเหงท่าน หรือที่แย่กว่านั้นคือบั่นทอนพระศาสนาได้
อาจารย์เลยต้องรีบตั้งคำอธิษฐานแก้เกมทันทีเลยสิครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่เป็นการแก้เกมที่น่าสนใจมาก ท่านไม่ได้ขอพรให้อยู่เหนือกว่าหรือไปเอาชนะนะคะ
อ้าวแล้วท่านขออะไรครับ
ท่านอธิษฐานในเชิงที่เกื้อกูลกันมากกว่า ท่านตั้งจิตว่า ตราบใดที่ข้าพเจ้ายังไม่ถึงนิพพาน ขอให้มีปัญญาญาณอย่างรู้ได้ไม่สิ้นสุดดุจกระแสน้ำในแม่น้ำคงคา และเมื่อใดที่สามเณรผู้นี้มาตั้งปัญหาถาม ข้าพเจ้าขอให้สามารถไขปัญหานั้นให้กระจ่างแจ้งได้ เหมือนการสางปมด้ายที่ยุ่งยุ่งให้คลี่คลายออกได้โดยง่ายเถิด
โอ้โห คนละมิติเลยนะครับเนี่ย คนหนึ่งขอปัญญาเพื่อเอาชนะ แต่อีกคนขอปัญญาเพื่อไขข้อข้องใจ คนหนึ่งสร้างปมขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเอง อีกคนขอความสามารถในการคลายปมนั้น
นั่นคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยค่ะคำอธิษฐานสองอย่างนี้ได้กำหนดบทบาทของทั้งคู่ในอนาคตไว้แบบสมบูรณ์เลย สามเณรถูกกำหนดให้เป็นคำถามที่ยิ่งใหญ่และท้าทายที่สุด ส่วนพระภิกษุถูกกำหนดให้เป็นคำตอบที่สามารถปลดเปลื้องทุกข้อสงสัยนั้นได้
เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ถูกฝังลงไป รอวันเวลาที่จะงอกเงยขึ้นมา
ใช่ค่ะ
แล้วต้องรอนานแค่ไหนครับกว่าเมล็ดพันธุ์นี้จะออกดอกออกผล
ก็ข้ามยุคข้ามสมัยเลยค่ะ ประมาณ ห้าร้อย ปีหลังพุทธกาลของพระโคตมพุทธเจ้า
ก็คือประมาณ สองพันห้าร้อย ปี จากเหตุการณ์ด้ามไม้กวาดร่านั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ และสามเณรน้อยในวันนั้นก็ได้เกิดมาเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของอาณาจักรนี้ มีพระนามว่าพระยามิลินท์ หรือในประวัติศาสตร์สากลคือพระเจ้าเมนันเดอร์ที่หนึ่ง
ครับ
พระองค์นี้เป็นผลผลิตของคำอธิษฐานแบบสมบูรณ์แบบเลย คือมีทั้งอำนาจและปัญญาที่เฉียบลำมาก เชี่ยวชาญศาสตร์ถึง สิบแปด แขนง
และพระองค์ก็ใช้ปัญญานั้นท้าทายนักบวชไปทั่วเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท้าทายสมณพราหมณ์ทั่วทั้งชมพูทวีปเลย
จนไม่มีใครกล้าสู้ด้วย เหมือนกับว่าท่านกำลังหาคู่ปรับทางปัญญาที่สมน้ำสมเนื้อ แต่ก็หาไม่เจอ
หาไม่เจอเลยค่ะ สถานการณ์มันหนักข้อถึงขนาดที่ว่า พระองค์ไล่ต้อนนักปราชญ์ด้วยคำถามจนทุกคนจนมุม บรรดาพระภิกษุสงฆ์ต้องอพยพหนีออกจากเมืองสาครนครไปจนหมด
โห
เกิดเป็นสภาวะที่เรียกว่า สุญญากาศทางปัญญานานถึง สิบสอง ปีเต็ม
ลองนึกภาพตามแล้วมันน่าจะเหงานะครับ การเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในห้อง หรืออาจจะในทั้งแผ่นดิน จนไม่มีใครให้คุยด้วยได้
มันคือความโดดเดี่ยวทางปัญญาค่ะ จนพระยาเมลินถึงกับท้อแท้แล้วก็บ่นออกมาว่า ชมพูทวีปนี้ช่างว่างเปล่าเสียจริง เหมือนแกลบที่ไม่มีเมล็ดข้าวอยู่ข้างใน ไม่มีใครเลยหรือที่จะไขข้อสงสัยของเราได้
คำบ่นของพระองค์นี้เองสินะครับที่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงภพอื่น
ร้อนถึงสวรรค์เลยว่างั้นเถอะ
ครับ หัวเราะเบาๆ
ร้อนถึงสวรรค์และป่าหิมพานต์เลยค่ะ ในคัมภีร์บรรยายว่าเหล่าพระอรหันต์จำนวนมหาศาลท่านมาประชุมฉุกเฉินกันที่ถ้ำรักขิตะเลนะ เพื่อหาทางแก้ปัญหานี้ ที่ประชุมก็ลงมติเป็นเอกฉันท์เลยนะคะว่า ในบรรดามนุษย์และเทวดาทั้งปวง ไม่มีใครสามารถต่อกรกับปัญญาของพระยามิลินได้
ยกเว้นอยู่องค์เดียว
ค่ะ
ที่ถูกกำหนดมาโดยโชคชะตา
ใช่ค่ะ ยกเว้นเทพบุตรนามว่ามหาเสนบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ซึ่งก็คือพระภิกษุผู้เป็นอาจารย์ในอดีตชาตินั่นเอง
ภารกิจไปทาบทามเทพบุตรองค์นี้ให้ลงมาเกิดก็เลยเริ่มต้นขึ้น
ค่ะ แต่ก็ไม่ง่ายอีกตามเคย
จะชวนใครสักคนที่อยู่บนสวรรค์ให้กลับมาเกิดในโลกมนุษย์ที่วุ่นวาย มันก็คงยากนะครับ
ไม่ง่ายเลยค่ะ ตอนแรกมหาเสนเทพบุตรปฏิเสธเสียงแข็งเลย ท่านบอกว่า โลกมนุษย์มันทุกข์ มันวุ่นวาย ข้าพเจ้าอยากจะไปเกิดในพรหมโลกที่สงบสงบ แล้วเข้านิพพานที่นั่นเลยดีกว่า
แล้วทำยังไงล่ะครับทีนี้
คณะสงฆ์ต้องเจรจาอยู่นานค่ะ จนพระอัสสคุตเถระผู้เป็นประธานต้องใช้ไม้ตาย
ไม้ตายที่ว่าคืออะไรครับ
คือการอ้างถึงหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่กว่าความสุขส่วนตน ท่านกล่าวว่า ดูก่อนมหาเสน ถ้าท่านไม่ยอมลงไปจุติในครั้งนี้ พระพุทธศาสนาในชมพูทวีปจะต้องเสื่อมถอยอย่างแน่นอน
โอ้โห
พอได้ยินแบบนั้นด้วยธรรมสัญญาและความรับผิดชอบที่เคยเป็นพระภิกษุมาก่อน มหาเสนเทพบุตรก็เลยยอมรับคำอาราธนาค่ะ
พอตอบตกลงแล้ว กระบวนการเตรียมการให้กำเนิดคำตอบสำหรับพระยามิลินท์ก็เริ่มต้นขึ้น ซึ่งมีรายละเอียดที่น่าทึ่งมาก โดยเฉพาะเรื่องของพระเถระรูปหนึ่ง ชื่อพระโรหณะ
ใช่ค่ะ พระโรหณะท่านนี้ไม่ได้เข้าร่วมประชุมใหญ่ในวันนั้น เพราะท่านกำลังเข้านิโรธสมาบัติ ซึ่งเป็นสมาธิขั้นสูงสุด พอท่านออกจากสมาบัติมาคณะสงฆ์ก็เลยมีมติลงทัณฑกรรมกับท่าน
อืม เดี๋ยวครับ ทันทกรรมหมายถึงการลงโทษเหรอครับ ท่านไปทำอะไรผิด
เป็นเหมือนบทลงโทษเชิงภารกิจมากกว่าค่ะ เพราะท่านขาดประชุมครั้งสำคัญ คณะสงฆ์ก็เลยมอบหมายภารกิจที่ยากที่สุดให้ท่านรับผิดชอบ
คือภารกิจอะไรครับ
คือท่านต้องไปโปรดบุตรชายของพราหมณ์ชื่อโสนุตตระ ซึ่งจะเป็นที่จุติของมหาเสนเทพบุตร ให้เด็กคนนั้นยอมมาบวชให้ได้
แล้วภารกิจนี้มันยากขนาดไหนครับ
มันคือบททดสอบความอดทนขั้นสุดยอดเลยค่ะ พระโรหณะต้องไปยืนบิณฑบาตที่หน้าบ้านของพราหมณ์โสนุตตระทุกวัน เป็นเวลา เจ็ด ปีกับอีก สิบ เดือน
เดี๋ยวนะครับ เจ็ด ปี สิบ เดือน นี่มันเกือบ แปด ปีเต็มๆเลยนะ ไปยืนหน้าบ้านให้คนด่าทุกวันโดยไม่ได้อะไรตอบแทนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตลอดเวลาเกือบ แปด ปีนั้น ท่านไม่เคยได้รับอาหารแม้แต่ทัพพีเดียว ไม่เคยได้น้ำแม้แต่หยดเดียว สิ่งที่ได้รับทุกวันคือคำด่าทอไล่ตะเพิด แต่พระโรหณะก็ไม่เคยแสดงอาการโกรธตอบเลยแม้แต่ครั้งเดียว
อืม
ท่านแค่มายืนนิ่ง ๆ พอถึงเวลาก็กลับไป จนกระทั่งวันหนึ่ง พราหมณ์โสนุตตระก็เริ่มทนไม่ไหวกับความดีของท่านเอง
หมายความว่ายังไงครับ
คือพราหมณ์เกิดความสงสัยแล้วก็เลื่อมใสขึ้นมาในใจว่า นี่มันนักบวชประเภทไหนกัน ที่เราด่าทุกวันมาเกือบ แปด ปี แต่เขากลับไม่เคยโกรธเราเลย ความอดทนอันยาวนานของพระโรหณะได้ทำลายทิฏฐิในใจของพราหมณ์ลงได้สำเร็จ
ในที่สุดก็สำเร็จ
ค่ะ ในที่สุดพราหมณ์ก็ยอมนิมนต์ท่านเข้ารับอาหารในบ้าน ซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มหาเสนเทพบุตรได้จุติลงในครรภ์ภรรยาของพราหมณ์ และได้ชื่อว่านาคเสนกุมาร
เป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่า กว่าจะสร้างคนคนหนึ่งขึ้นมาเพื่อภารกิจที่ยิ่งใหญ่นี้ มันต้องอาศัยความเพียรของคนอื่นอย่างมหาศาลเลยทีเดียว
ถูกต้องค่ะ นาคเสนกุมารเกิดมาพร้อมกับความเป็นอัจฉริยะ เรียนจบไตรเพทและศาสตร์ของพราหมณ์ทั้งหมดตั้งแต่เด็กๆ ด้วยการฟังแค่ครั้งเดียว แต่จุดเปลี่ยนสำคัญก็คือ แม้จะมีความรู้ทางโลกสูงสุดแล้ว ท่านกลับรู้สึกว่างเปล่าในใจ
อ๋อ
ท่านเปรียบว่าความรู้เหล่านี้เหมือนกองแกลบที่หาเมล็ดข้าวสารไม่ได้ ความรู้สึกนี้เองที่ผลักดันให้ท่านไปขอบวชกับพระโรหณะ
เข้าใจเลยครับ มันคือความรู้สึกที่ว่าต่อให้รู้ทุกเรื่องในโลก แต่ถ้ามันตอบคำถามที่ลึกที่สุดในใจเราไม่ได้ ความรู้นั้นก็ไร้ค่ามีค่า
ใช่ค่ะ และก่อนที่เราจะไปถึงจุดที่ทั้งสองท่านได้พบกันนะคะ มีประเด็นที่น่าสนใจมากจากแหล่งข้อมูลเชิงเปรียบเทียบ
ครับ
คือเรื่องราวบุพกรรมที่เราเล่ากันมาทั้งหมดนี้ มันเป็นเวอร์ชั่นของคัมภีร์บาลีสายเถรวาท แต่จริง ๆ แล้วมันมีอีกเวอร์ชั่นหนึ่งในคัมภีร์ของจีน ซึ่งแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย
อ๋อ แตกต่างกันยังไงครับ
ในฉบับบาลีที่เราคุยกัน ตัวละครในอดีตคือพระภิกษุกับสามเณรใช่ไหมคะ
ครับ
ความสัมพันธ์เริ่มจากความขัดแย้ง
ครับ คือการตีด้วยไม้กวาด ความโกรธ ความแค้น
ค่ะนำไปสู่การตั้งปณิธานเพื่อแก้เกมกัน เป็นเรื่องที่ขับเคลื่อนด้วยกฎแห่งกรรมแบบตรงไปตรงมา
แต่ในฉบับจีนนี่คนละเรื่องเลยเหรอครับ
คนละเรื่องเลยค่ะ ในฉบับจีน ตัวละครในอดีตชาติคือ ช้างกับฤาษี
ช้างกับฤาษี
ใช่ค่ะ ความสัมพันธ์เกิดจากความเลื่อมใส ไม่ใช่ความขัดแย้ง คือช้างตัวนี้คอยปรนนิบัติรับใช้ฤาษีด้วยความศรัทธา และคำอธิษฐานของทั้งคู่ก็เกิดจากความปรารถนาดีที่อยากจะเจอกันอีกในชาติหน้าเพื่อช่วยเหลือกันต่อไป
โห หมายความว่าเวอร์ชันหนึ่งพวกเขาเป็นคู่ปรับทางปัญญาที่เกิดจากความขัดแย้ง แต่อีกเวอร์ชันหนึ่งพวกเขาเป็นกัลยาณมิตรทางธรรมที่ผูกพันกันมา นี่มันสะท้อนอะไรครับ
มันสะท้อนมุมมองทางเทววิทยาของแต่ละนิกายได้ชัดเจนมากค่ะ ฉบับบาลีของเถรวาทจะเน้นเรื่องกฎแห่งกรรมที่เที่ยงตรงทำอะไรได้อย่างนั้น ส่วนฉบับจีนที่ได้รับอิทธิพลจากมหายาน จะเน้นเรื่องมหาปณิธานของพระโพธิสัตว์ที่ผูกพันและช่วยเหลือกันข้ามภพชาติ
เราหลังจากบวชแล้ว พระนาคเสนก็ยังไม่ได้ไปเจอพระยามิลินท์ทันทีใช่ไหมครับ
ยังค่ะ ท่านต้องฝึกฝนตนเองจนบรรลุธรรมขั้นสูงสุดเสียก่อน มีเหตุการณ์สำคัญตอนที่ท่านไปศึกษาต่อกับพระธรรมรักขิต แม้ท่านจะเรียนรู้พระไตรปิฎกได้เร็วมาก แต่อาจารย์กลับตำหนิอย่างรุนแรงต่อหน้าคณะสงฆ์
ตำหนิว่าอะไรครับ
ว่านาคเสนเธอเป็นเหมือนคนเลี้ยงโคที่ได้แต่รีดนมโคมาดื่มกิน แต่เธอไม่ได้เป็นเจ้าของโคอย่างแท้จริง
โอ้โห ฟังแล้วเจ็บจี๊ดเลยนะครับ เป็นการเปรียบเทียบที่คมมาก หมายความว่าแม้จะมีความรู้ในตำราเยอะ แต่ก็ยังไม่เข้าถึงแก่นแท้ของธรรมะ
ถูกต้องค่ะ คำพูดที่รุนแรงนั่นแหละ ที่เป็นเหมือนแรงกระตุ้นสุดท้ายทำให้พระนาคเสนเกิดความสังเวชใจ แล้วก็เร่งความเพียรอย่างหนัก จนสามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ในคืนนั้นเอง
เท่ากับว่าตอนนี้คำตอบได้ถูกเตรียมพร้อมอย่างสมบูรณ์แล้ว
ค่ะ
และแล้วเมื่อทุกอย่างพร้อมบริบูรณ์ พระนาคเสนก็ได้เดินทางมาถึงเมืองสาคลนคร เพื่อเผชิญหน้ากับคำถามที่รอคอยท่านมานานแสนนาน
ฉากการเผชิญหน้าในคัมภีร์บรรยายบรรยากาศไว้อย่างน่าขนลุกเลยนะคะ เขาบอกว่าแค่ราชบุรุษไปกราบทูลว่า บัดนี้มีพระเถระนามว่านาคเสนเดินทางมาถึงเมืองแล้ว พระยามิลินผู้ไม่เคยเกรงกลัวใคร ไม่เคยหวาดหวั่นต่อปัญญาของนักปราชญ์หน้าไหน กลับเกิดอาการโลมชาติ
ลมชาติคือ ขนลุกชันแหละครับ
ใช่ค่ะ ขนลุกชันขึ้นมาทันที และเกิดความหวาดหวั่นในพระทัยอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
โห หมายความว่าความกลัวที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ความกลัวแบบปกติ แต่เป็นความกลัวในระดับจิตวิญญาณ เป็นเหมือนเสียงสะท้อนจากอดีตชาติที่ยังฝังอยู่เลยล่ะครับ
ใช่เลยค่ะ มันคือจิตใต้สำนึกของพระองค์ ที่ยังจำความเจ็บและความกลัวจากด้ามไม้กวาดของพระอาจารย์ในอดีตชาติได้ ความกลัวของสามเณรน้อยในวันนั้น ได้แปลเปลี่ยนมาเป็นความยำเกรงในปัญญาของผู้เป็นอาจารย์ในชาตินี้
เป็นการปูทางให้การสนทนาธรรมครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์กำลังจะเริ่มต้นขึ้น
ค่ะ
พอฟังมาทั้งหมดแล้ว เรื่องราวบุพกรรมนี้จึงไม่ใช่แค่นิทานประกอบจริง
แต่มันเป็นกุญแจดอกสำคัญเลย ที่ไขความเข้าใจว่าทำไมการพบกันครั้งประวัติศาสตร์นี้จึงต้องเกิดขึ้น
ๆ ครับ มันแสดงให้เห็นถึงพลังของเจตนาและคำอธิษฐาน ที่สามารถตั้งโปรแกรมจิตข้ามภพชาติได้อย่างน่าทึ่ง
และยังแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์แบบคู่ตรงข้ามที่ขาดกันไม่ได้
ใช่ครับ พระยามิลินคือคำถามที่เกิดจากความสงสัยและความต้องการที่จะเอาชนะ
ส่วนพระนาคเสนคือคำตอบที่เกิดจากปัญญาและการปลดเปลื้องข้อสงสัย
หากขาดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไป คัมภีร์มิลินทปัญหาก็เกิดขึ้นไม่ได้เลย
มันคือเรื่องราวที่นำประวัติศาสตร์จริงๆของกษัตริย์เมนันเดอร์ มาซ้อนทับกับตำนานทางศาสนา เพื่ออธิบายการประทะกันทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญา ผ่านกรอบคิดเรื่องกรรมได้อย่างลงตัวที่สุด
ครับ เอาละครับ วันนี้เราได้เจาะลึกถึงรากฐานที่มาของการสนทนาครั้งสำคัญนี้กันไปอย่างเต็มอิ่มแล้ว
ซึ่งก็ทำให้เราเห็นว่าเบื้องหลังของคำถามคำตอบที่ลึกซึ้งและเฉียบคมนั้น มีเรื่องราวของความเป็นมนุษย์ซ่อนอยู่ ทั้งความโกรธ ความกลัว ความน้อยใจ ความปรารถนา และความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่
ก่อนจะจากกันไป ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ได้ขบคิดกันต่อนะครับ ถ้าการกระทำที่เกิดจากอารมณ์โกรธชั่ววูบ ด้วยด้ามไม้กวาดเพียงครั้งเดียว สามารถก่อกำเนิดโชคชะตาทางปัญญาที่ยิ่งใหญ่ข้ามศตวรรษได้ แล้วเจตนาเล็กๆน้อยๆทั้งดีและร้าย ที่เรากำลังตั้งขึ้นในใจอยู่ทุกวันนี้ มันกำลังจะนำพาเราไปสู่โชคชะตาแบบไหนในอนาคต